สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับตัวนี้มาใหม่นะฮะคุณผู้ชม นะครับเป็นพิมพ์ผมหวีนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับถ้าเนื้อออกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับในช่วงนี้นะฮะ จุดตำหนิของเขานะครับเป็นพิมพ์ผมหวีจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับที่เป็นขีดลงนะครับคุณผู้ชม นะครับ แล้วก็อยู่ตรงใต้คางนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฮะจะอยู่ในช่วงนี้นะครับที่แตกลงมานะครับ จำแค่2หลักนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมเวลาการซื้อขายนะครับ พิมพ์นี้นะครับจะต้องกดให้ลึกนะฮะในทุกสามเหลี่ยมนี้นะฮะเห็นไหมครับ สามเหลี่ยมต้องชัดเจนนะครับคุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ในช่วงนี้นะครับ สามเหลี่ยมต้องชัดเจนนะฮะความสวยนะฮะ เห็นไหมครับบางทีจะนูนขึ้นมาฝั่งนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับออกทองเหลืองบวบๆนิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับ เนื้อของด้านล่างนะครับ เนื้อดินนะฮะ ตัวนี้ก็ นะครับ น่าจะมีการนำไปใส่เลือดไว้พอสมควรนะฮะ นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะเนื้อดินเนี้ย จะไม่เป็นแบบนี้นะครับมีการเลี้ยงแบบ ให้แรงขึ้นนะครับหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะ นะครับน่าจะเป็นไปได้ฮะ นี้เป็นตัวค่อนข้างที่จะสวยนะครับคุณผู้ชม นะครับ เนื้อผิวแบบนี้ก็หาได้ยากพอสมควรนะครับ ผมหวีอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่าผมหวีตรงไหนนะนี่นะเขาเรียกพิมพ์ผมหวี นะครับจะอยู่ในช่วงนี้นะครับตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ